สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ SiamCraft-TV นะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กับเอ่อ server Survival Game นะครับ แล้วก็อยู่กับเจมกับโจนะฮะทำไมชื่อมันคล้ายกันจังวะ
จะ จะ
เอาเสียงพี่ปอนหายไปเลย
รู้สึก
หายไปไหน
เออว่ะ
เหรอ ใช่เหรอ
ใช่เสียงไม่ ปอนหายไปเลย
Microphone muted.
เฮ้ยแป๊บนึง
พี่ปอนใช้แบบพูดอัตโนมัติหรือว่ากดปุ่ม
Microphone activated.
กดปุ่มเอา <laughs> มันใช้ทีม TeamSpeak ไง โอเค
โอ้ยอยู่ดีเสียงไม่ปอนก็ดับเลยอ่ะขาดขาดหายอ่ะ
ได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินละได้ยินละได้ยินได้ยิน
ใช้ใช้ใช้พูดอัตโนมัติหรือว่ากดปุ่มเนี่ย
กดปุ่ม เอาอัตโนมัติได้ไหมปรับไงวะ ปรับไม่เป็น
ก็ไปที่
ไปไปที่ setting
อ่า
setting แล้วก็ set up wizard อ่ะ
อ่า โอเค แล้ว next by แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็อะไรแล้วครับ
ก็ไปที่
อะไรครับ
อ่าไปที่อันบนอ่ะ
พุทธพุทธ
push to talk ไม่เอาเอาอันบน
ดู ไอ้ไว้อะไรเนี่ยนะ อ่า โอเค แล้วก็
อ่าอ่า
next by
แค่นั้นแหละหมดละ
แล้วมันมีให้เลือกปุ่มด้วย
ปุ่มอัน push to talk ก็คือเราจะต้องกดกดแล้วพูดไง
ก็พี่เลือกอันบนนะแต่ว่าแต่มันมีให้เลือกปุ่มด้วย
เอาเหรอ
เออ
วะ
ไม่รู้อะ
ครับ เดี๋ยวดูให้
ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะไปไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสกายก่อนแป๊บนึงไป
เออ ไปไป อ่ะ
เปลี่ยนเป็นสกายได้โอเคโอเค
Disconnected.
งั้นเดี๋ยว โอ้ยเขาจะมาดูไอ้เล่น survival game มานั่งคุยสกายโหโอเคงั้นโทรก่อนเออโอเคครับสักครู่นะครับ โอเคมาละโอเค
อะไรอ่ะ
เออเสียงนี้ก็ได้อะเจมปิด
อะไร
เอออย่างนี้แหละ
ไมค์ซะเจม
อีอุตส่าห์แก้เสียงอันนั้นแล้วต้องมาเจอเสียงนี้อีกเหรอ
เสียงเสียงอีก โอเค โอเค งั้นเราไปเล่น เราไปเล่นด่านไหน เอ้ย ห้องไหนดี
วิ่งวิ่งทะลุเลยเออเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์วิ่งทะลุ
เฮ้ย อะไรชานชาลาเสกอะไรเก้าสี่สามจุดหนึ่งเอ้ยไม่ใช่
หายยัง
ก็ยังเป็นอยู่ดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาห้องไหนห้องไหน
เฮ้ยเข้า
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
ห้อง
เอาห้องห้องห้องสิบสี่ไหมสิบสี่สิบสี่
ก็ได้
เฮ้ยห้องสิบสี่ไม่มีคนเลยอ๋อโอเค เอาหาห้องที่คนเยอะๆเฮ้ย
เอาห้องเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ห้องหนึ่ง
ห้องไหนเร็วๆห้องหนึ่งเลยเหรอ โอเค เจมส์ความเร็ว ห้องหนึ่งเลยห้องหนึ่งเลย กดเลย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 
อาจจะ
โอเค โอ้ย มันใกล้ไปเปล่า
เออว่ะ มันเปิดได้เลยนะเนี่ย
มันเปิดได้เลย มันโดได้เลยเนี่ย
เออเออเออมันโดดได้เลย
อ่าโดแล้วโดแล้ว
นะเข้าไม่เห็นได้เลยไม่เห็นเข้าได้เลย
แต่มันไม่มีของอ่ะ
เอ้ย ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ออก
ไม่เอาไม่ไม่เอาห้องนี้ไม่เอาห้องนี้
ออกไงอ่ะ
มันคลิกคลิกคลิกเข้ายังไงอ่ะ
ทับ S G S G leave S G leave
โอเค
เอาห้องไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาก่อน
กระตุก กระตุกด้วย หายกระตุกแล้ว
เอ่อเอาห้อง
พี่บอลพี่บอลผมคือแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่
วิ่งเข้าพร้อมกันเออ
ไทยอยู่ไทยอยู่ อะไรนะ arena สามเริ่มไปแล้ว arena สองเริ่มไปแล้ว arena ห้าเริ่มไปแล้วหกเริ่มแล้วเจ็ดเริ่มแล้ว แปดเอ้ยแปดแปดแปด เฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ออกก่อนออกก่อน อุ้ยเมื่อกี้ห้องแปดมันเต็มพอดีไงแปดคน
โอ้ย
จะหาห้องเล่นได้ไหมเนี่ย
ห้องเก้าอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตรงหาห้องเล่นได้แล้วกันโอเคมาแล้ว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 เริ่มเลยเริ่มแล้ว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 นั่นเจมเอ้ยโจอยู่ข้างนะครับ
เลิกกันนะ
เอาแล้ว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 เอ้ยโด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 ช่วยกันช่วยกันช่วยกันสามคนสามคน
มีกันต้องสัก
ลูกธนูลูกธนูลูกธนูโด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 
เร็วๆๆนำหน้ากันก่อน
ขอโทษเร็วจังวะ
อ่า <laughs> ได้ดาบแล้วได้ดาบแล้วได้ดาบแล้ว เอาไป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 กอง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 อุ้ยดาบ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 
พี่ดาวต่อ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 
ตามมาก่อนตามมาก่อนเดี๋ยวให้ตามมาก่อนเดี๋ยวให้โอ้ย ไปเร็ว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 
เริ่มตีกันแล้ว
ตีกันเลยเหรอเราวิ่งก่อนเราวิ่งก่อนเราวิ่งก่อนเรามีดาบตามมาตามมาตามมาเร็ว
วิ่ง วิ่ง
โอ
เร็ว้
ย
พี่บอลวิ่งเร็ว
วิ่งไปแล้วครับ
จับเอาจับเอา
จับ เร็ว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 ไปไปไปทางไหนดีทางนี้ทางนู้นไปทางไหนกันวะนี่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  มานี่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 
คุณท่าน
มานี่เอาโจหายโจ
หนังหนัง อู้ทะเล
หนีมาแล้วหนีออกทะเลไปไหนดีอะ
โอ้นสะพานสะพาน
อุ้ยอุ้ย
อ่ะขอโทษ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 
เอาดาบไหม
จะฆ่า
ลืมไปว่าตีกันได้
เอาดาบไหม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 
อ๋อ ทองเย่
แล้วเราจะไปสายอะไรเนี่ย
ทอง
เป็นสายอะไรก็ได้แล้วแต่มีมีมีเสื้อเกินมาสักอันไหม
ชิง นี่ ไม่มีอ่ะ
อ่านี่นี่เนี่ย
สติ๊กกับสติ๊ก
ติ้ว
โอ้โห
โหทำไมชุดโหดไปเอ้ยรีบไปเถอะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเฮ้ยกองกองกองเห็นกองอยู่
กองกองรีบโดรีบโด
แล้วข้าพระเจ้าจะ เนี่ย
รีบโดก่อนเดี๋ยว มีเสื้อกับเอ่อหมู
ขอโซ่
เอาปะ
เอาเสื้อเสื้อ
ขอ
เสื้อ
ให้โจ
เสื้อ
เสื้ออะ
ไม่โปอยู่
โอ้อยู่
ไม่มีเสื้อใส่
<laughs>
นี่ผมไม่ต้องใส่หมวกหมวกทองอยู่แล้วหมวกทองอยู่แล้วเห็นไหมไหม
ไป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 ตรงไหนดีอะ
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น
เฮ้ยนู่นนู่นมีกล่องกลางทะเลเห็นปะ เฮ้ยโจไปทางทางนั้นเหรอ เออไปทางนู้นก่อนก็ได้เดี๋ยวตามไปตามไปไปไปเจมไป
อ่ะ ผมเป็นถ้ำไงไม่รู้อ่ะ
มีกล่องกลางทะเลด้วยเมื่อกี้เห็น
เฮ้ย What is this
เหลือ เหลือกี่คนแล้วเนี่ย
โธ่เอ้ยโดนหลอก
ไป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 ตรงกลางทะเลดีกว่า
ถ้าใครมีอาวุธบ้างเนี่ย
เนี่ยพี่กับไอโจมีดาบอยู่
อืม
ทองกับทอง
แล้วคนอื่นเขามาตีเรานี่เราจะบู๊
อ่ะ
เฮ้ย
เขายังไงเนี่ย
เจมก็อยู่ใกล้ๆพี่ดีเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยมีทางเข้า
ไหนไหน
เย้
เข้าไปแอบก่อน
โอ้โหกับดักครับกับดัก
เข้ารีบ อาจจะเอ้ยหลบไปก่อนทุกคนหลบหลบเอ้ยเดี๋ยวพี่บอลพี่บอลจะเป็นหน่วยกระต่ายเอ๊ะ
ไปเถอะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกไปเถอะไปเถอะเร็วๆ
พี่บอลหลบ
มันเป็นทางลงเฉย
พี่ว่าไปกลางทะเลเมื่อกี้ดีกว่า
อะไร
เฮ้ยเจมส์มานี่ก่อนเจมส์อย่าเพิ่งไป
ไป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 
เฮ้ยเร็วๆพี่ว่าไปกลางทะเลเมื่อกี้ดีกว่า
ๆพี่ปอนน่ากลัวมาก
ตายอะไรอ่ะ
พยายาม สุด
อุ้ยกอง
เฮ้ยกองกอง
ดูก่อน
เอ้า
ดูเลย
มีแต่ชามกับรองเท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบอันนี้ต่อด้วย เอส บี Game เคยเล่นเหมือน Hunger Game อ่ะสามารถขุดขุดได้อะไรเงี้ยทำของได้อะ
อือหือ
โด
เคยเล่นเปล่า
แล้วก็ทำของค่ากันใช่ไหม
เออ
นั่นแหละ เขาจะให้เวลาเราทำทำของก่อน อยู่ในของช็อตช็อตโบเน็ตเน็ตเวิร์กอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
นี่ฉันโบเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไอ เอสบี Game
เก็บกล่องเก็บกล่องย่างเก็บกล่องย่าง
อันนั้นยังไม่ได้ไปนี่ไงจะไปอยู่
อะไรเนี่ยมีเพนบอลด้วย
ใช่มีเพนบอลด้วยไปเล่นปะ
แหม
เฮ้ย
เล่นกัน
เฮ้ยผมต้องได้ผมต้องได้
มีแอปเปิลลูกเดียวมีแอปเปิลลูกเดียว
ใครอ่ะ โอ้โหไม่คุ้มกับการมา
เออเฮ้ยดูดูดูบนนั้นดิ
ไม่คุ้มกับการแข่ง
เฮ้ย
บนนั้นดูบนนั้น
เฮ้ยอะไร
นะ
ดูบนนั้น
เอออะไรอะไรลอยอยู่
ดูบนนั้นอาจอาจจะมีโอพีอยู่ก็ได้
เฮ้ย ฮะใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ยอะไรใต้น้ำหรือเปล่า
เปิดเปิดกล่องได้ได้โอพี
กล่องใต้น้ำเบากล่องใต้น้ำเบาระวังระวัง เฮ้ยปลาหมึกใต้น้ำปลาหมึกใต้น้ำ
ไปทำอะไรวะย้อมเสื้อ
เออ
เออ
ตอนนี้เหลือกี่คนอะไรเงี้ยเหลือกันอยู่
เฮ้ย
สองเฮ้ย
ครับครับแน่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 ครับ
ทำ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 เข้าไปอะไรในเข้าไปทำอะไรกันในถ้ำ
มีเค้กด้วย
เค้ก
เฮ้ยเดี๋ยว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 หยุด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 
เค้กเค้กเค้ก
เค้กเค้กเค้ก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูหยุดก่อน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 ระวังระวัง
เค้ก
ตัวเธอ
เค้กก่อน
เอาไงดีเอาไงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอลผมมีหน่วยกระต่ายนี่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 
ไม่ใช่นี่อ้าวเดี๋ยวไปแล้วไม่เป็นไรนะ
เออเบ้อ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ยิงอะช่างมันไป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 
มันกลไกเสีย
อ้าวตันเฮ้ย
ทำใจเสีย
ติดอ่า ติด
อะไร
อ่ะ
อู้อุ้ยเจ็บ
โอ๊ยโทษทีไป
กระสุนหมด
เฮ้ยเราด้วย
ไปเถอะ
พี่ปอพี่ปอกินเค้กกันก่อนเปล่า
วางเลยวะเอ้ยไม่กินก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
เอ้าแล้วเราจะขึ้นไปเพื่ออะไร
เฮ้ยมีสวิตช์ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเปิดอะไรเปิดไปดูไงดิ
ได้เปิดไปดูดิอาจจะ
ก็อ๋อปิดมันมันเอาไว้ปิดพีระมิดนี่เองเออ
อี โอ้
เฮ้ยเอาไว้ปิดถ้ำไม่ใช่ปิดพีระมิด
เราปิดไว้ดีกว่า
ปิดไว้นะ
คนอื่นจะได้ไม่ต้องเข้าไป
ไปไงดี
ก็ไปแต่ก็ไม่มีอะไรดีอ่ะ
เข้าไปไหนเข้าไปตรงไหนต่อดีโอ้ย
<laughs>
I am diamond sword sword
จะขึ้นไปทำไมน่ะ
กองกองข้างบนมีกอง
นั่นเหรอ
เฮ้ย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 เอาเฮ้ยนู่นนู่นนู่นเห็นเปล่าตรงสะพานตรงสะพานตรงตรงน้ำน่ะ
เออเออว่ะ
มันมีทางเข้าอยู่อ่ะ
ไหนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยข้างในอ่ะมันมีทางเข้าเข้าไปข้างในอยู่เนี่ยเห็นปะ
อ๋ออ๋อ
เออเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน
ไปไปหา เฮ้ยกล่องอีกแล้วเจอกล่อง ไก่หมวกเย้มีหมวกใส่แล้ว
เฮ้ยกอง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 
ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ
อู้หมวกทอง อ๋อเราก็มีแล้วเนี่ยหมวกทอง
เฮ้ย หรือว่าเราจะเราจะ
ค้าง
โอ้
ไม่ ดิช่างมัน เราแค่ติดตามพี่บอลไว้ก็พอละไม่ต้องเล่นก็ได้ เหมือนสเปกเตอร์เลย
อ๋อ
ไอเจมตายแล้วหรือเปล่า มันค้างกันอ่ะ
อืมค้าง
ตายแล้ว เราไปกับไอเจมเอ้ยเราไปกับเจม
เฮ้ยปอนผมจะเข้าแล้ว
เออเออเออรอด้วยรอด้วยข้างหลังข้างหลังเอาหมวกทองป่ะหมวกทองหมวกทอง
โยนมาได้เลย
เอ้ยเดี๋ยวดิไปตรงอื่นก็ได้ไปเอา เฮ้ยมีกล่องข้างบนด้วยเห็นปะ แมปเขาเจ๋งจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกินเค้กก่อนได้ปะวิ่งไม่ได้แล้ว
เอาดิ วางเลยวาง หาที่วางก่อน
ใต้ทะเล
ทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายใต้ทะเลเลยเหรอเออเออวางวางวาง
ใต้ทะเล
วางเลย
กินหมดแล้ว
เห็นปะความ
ไม่เต็ม
อ่า
ขัดขีดนึง นี่ นี่อะไรเนี่ย
อยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลุมเฮ้ย
ทำใต้ทะเล
ขึ้นใต้ทะเลเฮ้ยเฮ้ยมาแอบที่นี่ได้นะเนี่ย
จะเป็นได้
เฮ้ยเดี๋ยวรอเดธแมทเรามาสู้กันเถอะ
โอ้
เดดแมนเมื่อไหร่อีกนานไหม
ไม่ละไม่ทราบครับ
ละ
เฮ้ยปุ๊บ
อยู่ไหนกันหมดอ่ะ
มันไม่บอกอะว่าเออ
มีสเปก
ว่าเหลือกี่คน
อู้ อู้
ไม่มีกล่องอะเห็นกล่องอะ
กล่องกล่อง
มันเป็นสเปกเตอร์
โอ้
เซิร์ฟนี้เป็น spectator ได้ไหมโอ้ย
เอ๊ะเป็นไรบ้าง
เอาอะ
อ่ะ
นี่ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลัง
ด้านหลัง
อ๋อหมวกทองนี่เอง
เอานี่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 ด้วยนี่ด้วยอ่ะ เนี่ยหันหลังหันหลังมาสิครับอ่ะ
เอ๋
ว้าว มีดาบใหม่ใช่ไหม
หมวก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 
เจ้ามีดาบใหม่ใช่ไหม
อ่ะหมวกด้วย
มันไม่บอกเหรอว่าเหลือ
ทองใช้แล้วด้วย
เอาเอาแบบไม่ใช้ไหมล่ะ
อีก แมต
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
ในนั้นน่ะเข้าไปเปิด
ในนี้มีกล่องแล้ว
โอ้ย
กล่องยังไงอะเนี่ย
จะเล็กมาละ
จะเด็ดแมทแล้วเหรอใช่เหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ถามว่าเกียรติ
เออแล้ว
เข้าไงเนี่ย
ไม่รู้อะ
ไม่รู้
ไปไปเถอะ
ครับ
เอ้ยเราไปโดไผ่ดีกว่า เฮ้ยมีบ้านด้วย
ไหน
รู้สึกนี้มันจะเล่นนานไปปะเนี่ย
ก็ดีแล้ว
ฆ่าฆ่ากันเลยฆ่ากันเลยดีไหม
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ร้อยคนตายกันหมดดี
เออ
หูบาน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  ฆ่าพี่ปอนก่อนเลย
นะ
เอาเปล่าเปล่าเปล่า
มีกล่อง
อีกแล้ว
นี่ของเทพมาแล้วบุก
อะไรอ่ะ ผมต้องเข้าบ้าน่ผมต้องเข้าบ้านผมต้องไปดูของที่บ้าน
นี เฮ้ยแข่งกันแข่งกันเฮ้ย
แล้วก็เจอกล่อง <laughs> เจอกล่องที่ต้นไม้ โอ้แอปเปิลหนึ่งลูกกับสติ๊ก
อ่ะแล้วเหรอ
กำ
อุ้ยอุ้ยบ้านสุดยอด โอ
ไหม้
บ้านแหว่ง
บ้านแหว่งผมจะตกไหมเนี่ย
เอาไงดี เฮ้ย <laughs> ไปแล้ว
โอ้โหจะไปไงเนี่ย
โดดมาดิ
อาจจะ
สวัสดี
ไม่รู้
โห
ไงบ้าง
ลึกอะ โอ้ตกทีตาย
ปอนไงเนี่ย
ตกทีตายอะ
ตายเหรอ กล้าตบนะเนี่ย
ตายดิ
มันตกไป
เอาไหมเอาไหมล่ะเอาไหม
เลย
ไม่เอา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 แค่ถามเฉยๆเฮ้ยกอง
จึบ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 
อาจจะ มีอะไรเลย เอาไปฆ่าตัวตายเว้ย ไว้หลอกคนให้มาแล้วก็ พุทโลต้าตกลงไปข้างใน
หืมมันเป็นการเล่นที่ยาวนานมาก โดยไม่มีใครตาย
อีกแล้ว อ้าวเจมตายแล้วอะ
Fail out of the world ก็เห็นมันค้างๆอยู่
ตกไปเลย
ลงไปทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
ลงไปทำไมตรงนั้น
มันโจก
วันนี้เล่นแต่ซื้อฝรั่งกันดีกว่า
เออเออ
ไปเล่นไมซีต่อดีกว่าเดี๋ยว
สแมัทสแมัท
สแมัชไมซีต่อเออ นี่ของเต็ม
แล้วฮังเกอร์อะเออล่ะ
เต็ม ก็ฮังเกอร์เกมเดี๋ยวเล่นต่อนี่ไง
นี่นี่อะ เฮ้ยใส่กล่อง
เล่น Survival Game รอบเดียวเองเหรอ
เล่นอีกเดี๋ยวเล่นเอ้ยด้านด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
เฮ้ยกล่อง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 
โอ้โห
เว้ยแล้วไงโอ้โห
เฮ้ยทำไมต้องค้าง
รถเยอะ เลือดลดเยอะมาก
Iron Golem
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เจอนิ้วพี่เจอเนี่ย เออเป็นพีระมิดอ่ะ
Iron Golem เฮ้ยจะเพจอะไรเนี่ย What is this?
โอ้ย น่าลองเข้าไป
What is this? เฮ้ยเช็ค
เฮ้ย เฮ้ยไม่มีธนู
แอก
อ๋อเสียดาย
โอ้ยโดนโจตบตายเลยเห็นไหม ตกโลก
อะใครตบ
เราเล่น อะไรเนี่ยมีบายด้วยเฮ้ยเติมนี้นี่อะไรเนี่ยมีบายมีเบยอะไรด้วย
เฮ้ย มีเตาเผาด้วย ใครเอาเตาเผาวาง
มันนี่ดิ นี่มีสามสิบเนี่ยซื้อเพชรได้หนึ่งอัน
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาหมูย่าง
I
เผาต่อ
I bet you can in the wall เฮ้ย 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 มันให้มาทำอะไร มันให้ cobblestone มาเนี่ย
ครับได้เหรอ
ให้เป็นปุ่มไงปุ่มปุ่ม
เฮ้ยมันเอา
เอาไปเผาแล้วเป็นปุ่ม
จะให้พี่ไปเผาที่ไหนอะเชื้อเพลิงไม่มี
ให้แถวบ้าน เอา
ตัดไม้ดิ
<laughs> ตัดได้นะ
เนอะ
เฮ้ย เฮ้ย คน คน
ฮะ
เร็วๆรีบๆตาย
ตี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 อู้ของเพียบเลย
เหลือสามคน
เย่เหลือสามคน
พี่ปอนกับโจฆ่าตัวตาย
ข้าพเจ้ากับพี่ปอแล้วก็อีกคนหนึ่ง
เล่น
อู้กางเกงเฉงอ่ะ อู้ได้ของมาเทพเทพเพียบเลย
อะไรเนี่ยวาร์ปปักเอาอุ้ยมีปักเอาด้วยแฮะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้โห
ไปดิ ไปปักเอาดิ
โอ้
เนี่ยกำลังเผาเนื้ออยู่เนี่ย เผาเนื้อไก่
ปักเอาปัก
ไก่
แหละ
โหนี่ของเทพเพียบอะพี่อะ
ผมมีแต่อาหารน่ะ อาหารเพพ
เพราะว่าเนี่ย
อัพนี่คืออะไรนะ
เจอเอ้ยกองหวัดดี
โอ้โหได้นี้มาอีกเจ๋งมาก
โอ้ย ไม่ใช่กล่องนี่หว่าตาฝาดเห็นดินเป็นกล่อง นี่เราตาลาย
มันให้ไปไหนต่อเนี่ย เอ๊ะแล้วปักเอานี่มันเล่นยังไงของมันเนะฮะมันให้ไปไหนต่อ
ก็ตา ลอง
บอกค่าที
เอาไว้กินเอาเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเก็บของก่อนโจอยู่ไหนโจอยู่ไหน
อยู่ไหนไม่รู้
เอา นี่พี่ได้โอ้โหขอชุดจนเทพแล้วเนี่ย
เทพเลยเหรอ มีเพชรอะไรพวกนี้ไหม
เออ ไม่มี
นะเออ
ชุดเหล็กอะชุดเหล็กอะชุดเหล็กก็เทพแล้ว
ไม่มี ไม่มีเพชรก็พอใจแล้ว เออ ตกใจหมด โอ้เนื้อหมูอีกแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นกล่องอยู่ อ๋อนี่ไง ไม่เอาละเต็ม
ของเต็มเลย
Remaining คืออะไร
มีไฟแช็กกับดาบ
เฮ้ย What is ขอดูหน่อยสิ
รีบๆเจออีกคนนั้นสักทีเถอะจะได้รีบๆฆ่าตาย
กล่อง
เฮ้ยได้กล่องได้มีโต๊ะคราฟด้วยคราฟอะไรเนี่ย
ได้
เอาหินไปเผา
เฮ้ยคราฟอะไรเนี่ย เผาเผา
ตัดไม้แล้วเอาหินไปเผา
มันตัดได้ไหมเรา
ตัดไม่ได้
ตัดได้
ตัดได้ด้วย
ได้
ไม่ได้ตัดแล้ว
ขอ โอ พี
นี่วิหารอะไรเนี่ย
เออตัดไม่ได้
หาแน่ชาบูชาบูโอเย มุดจุงเบยวิหารเอาวิหารชาบูชาบูโอเย
ที่มันมีให้ปุ่มกดสองอันหรือเปล่าเห็นปะใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแสดงว่านั่นแหละที่พี่เจอเมื่อกี้แล้วก็เดินเดินออกมาออกมาแล้วเลี้ยวขวา
มันเป็นกับ
เดินมาเรื่อย
มันเป็นกับดักของปีปอน
ๆโอ้ก็เมื่อกี้พี่เข้าไปแล้วตรงนั้นน่ะ
แต่ปุ่มไม่ถึง
โอ้
ใครมันตะแวด เตอเตอ
นี่เล่นเอาชีวิตเอ้ยเล่นเซอร์ไอ้ Hunger Game หรือว่า อะไร
เออว่ะนี่เล่นเอาชีวิตรอดปะเนี่ย
เออเหมือนเอาชีวิตรอด survival มากกว่า
มันก็ survival อ่ะ
ก็ใช่เอ้ยพี่กลับมาจุดเดิมแล้วนะจุดแรกอะ
กำกิ๊บบอกว่าหนุกมากไหมตอบไปว่ามาก
แรก
แล้วพี่กิ๊บบอกว่าอืมดีแล้ว
ชวนแล้วมันไม่มาเมื่อกี้
เออเกตลาก
ขอบอกนะว่า
เนี่ยเนี่ยวิ่งมาเนี่ย
ไม่ไปเล่น แล้วก็ไม่เล่นด้วย ไม่เล่นแล้วด้วยอะไร
What the
โอ้ยทำไมมันไม่เจอคนเลยเนี่ย
โธ่มันมีทางอ้อมอยู่ว่ะ
งงอ่ะอะไรเขาเรียกว่างอนเหรอฮะ
ก่อน
มันมีคำสั่งอะไรบ้างปะ เอส ดี help สิ ไม่มีฮะ
คำสั่ง ที บี เอ
<laughs> ทุย
คำสั่ง โอ พี
โอ้โห
คำสั่ง โอ พี ที่ใช้ได้ทุกคน
เอา โอ้ยเจอเจอกล่องอีกแล้ว
เฮ้ยเจอคนแล้วเจอคนแล้วเจอคนแล้ว
เลยฆ่ากันเลยฆ่ากันเลย
เอ
ฆ่าเลยฆ่ามันแล้วรีบฆ่ากันให้ตาย
เก็บก่อนเดี๋ยวพี่บอลตุ๋ยหลัง เดี๋ยวพี่บอลเจอแล้วพี่บอลตุ๋ย
คิดว่าโจน่าจะ น่าจะ
เฮ้ยเมื่อกี้เจอชื่อคนน่ะ
หลับบน
เอ้ย
เปล่า
มันหายไปไหนแล้ววะ
โจ
เปล่า
เดี๋ยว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 เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
จะ
เห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้ว
no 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 วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
เฮ้ยไม่ใช่เจไม่เอ้ยไม่ใช่โจไม่ใช่โจ
เออ
ชื่ออะไรบลูบลูแล้วอย่าง มันอยู่มันอยู่ใต้ดินอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
อะไรต่อ
อุ้ยชุดมันกากมากชุดมันกากมากเพราะฉะนั้นต้องไล่ตุ๋ยไล่ตุ๋ยไล่ตุ๋ยเออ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 
อ่ะ พี่บอลเป็นอาเบะแล้ว
ไม่ใช่เว้ย เฮ้ยไฟเผาไม่ได้เย้ชนะแล้วอ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเราสองคนใช่ไหม
ชัยชนะเป็นของข้า
เดี๋ยวเราสองคนใช่ไหม
ใช่
เออเราต้องตายแน่เอ้ยผมกลับมาจุดเริ่มต้น
โอ้อาหารเพียบ โอเคกลับเลยเดี๋ยวพี่ตามไปแล้ว นับสามสองหนึ่งนะเริ่ม
ไม่กล้ากลับอ่ะ
กลับเลย โอ้ของเมฟ
บอล ของเมฟอ่ะ
รีบๆฆ่ากันดิ
เราต้องวิ่งไล่พี่บอลเราต้องวิ่งแบบสปินไล่ลาวเรามีอาหารเหลือเฟือ
รีบๆฆ่ากันสิ
มีค่าอยู่ เชื่อไหมพี่บอลชนะ
อืมแน่นอน
เพราะว่าเรา ต้องเป็นชุดแบบหนังอยู่เลยผมอยู่จุดเริ่มต้นละ
แน่นอนคุณท่านเขาโหด
โอเครอเลยรอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีคนยก
เอาละ
กล้านะอย่าเพิ่งวิ่งมาแล้วตุ๋ยเลยนะ <laughs> ไม่อย่านะอย่านะให้เห็น
ฮะ
ก่อนให้เห็น
ทำไม
ก่อน
ทำไมถึงทำไมถึงรู้แผนการของเราล่ะ
ตัวก่อน
<laughs>
รู้รู้พี่ปอนเป็นอย่างนี้ประจำอะเวลาเล่น survival game อะ
เฮ้ย
ตอนที่
ต้องไม่
มา
แล้วก็เกม
กัน
อยู่ไหนอะ
เราต้องให้ใครไปสอบใคร
วิ่งวิ่งวนเสา
ฮะวิ่งวนเสาเฮ้ยจัดเลยเอ็ด
นัด ท้อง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 
โอ้โห
ท้อง
ทำไมมันแหลกๆวะ
ดู
อ๋อไม่ใช่มันแหลกๆแกวิ่งถอยหลังแม่งตีไม่โดนเลย
เอ้ยดื้อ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 
รีบๆฆ่ากันเลย
เออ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 
มันทุบได้ละ
ใครตาย
เฮ้ยทุบไม่ทุบกันไม่ได้อะ
ไม่โดนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้
ฮะ ชนะเย้ โอ
ได้ตังค์เท่าไหร่ได้ตังค์เท่าไหร่
้ ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวขอทำมันนี่ดูสิ
ดูสิ
ทำมันนี่ได้สามเหลือสามสิบบาทเหมือนเดิม
เอ้า
โอเคไปเราไปด่านต่อไปกันเถอะเออ หนึ่งด่านนี่มันใช้เวลายาวนาน จริง
What is this portal?
ๆหรือเราจะไปเล่น เอส บี เกมเลยเอาเปล่า
โอ้อันนี้ก่อนเมื่อกี้เล่นไม่ได้เล่นนะเมื่อกี้
<laughs> ไม่ได้เล่นใช่ป่ะ
บอลคืออะไรเหรอ
มันจะเหมือนกับอันนี้แต่มันสับก็คือมันมันจะไม่มีของตอนแรกให้ใช่เปล่ามันจะให้เราไปสร้างไปหาของไปตัดไม้ทำทุกอย่างเอง
ต้องบอกว่าจอยสิบสี่แล้วอ่ะจะเล่นเหรอ
ไปต่อสิบสี่ไปสิบสี่ไปสิบสี่แล้วเหรอ
เออ
สิบสี่อีกแล้วเหรอ
สั่งมันเถอะ
อีกแล้วเหรอ
อะไรหรอก
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้เหรอแบบเดิมไม่เอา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 
อุ้ยมันจะล้านแล้วจ้ะ
เฮ้ยรีบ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 เร็วเร็วรีบรีบรีบ
อุ้ยเกือบ
ต่อยเท่าไหร่
เอาเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาลองลองเดี๋ยวหาก่อน
สี่
สิบแปดสิบแปดเปล่า
มีใครเอาอะไรบ้าง สิบแปดเลยเหรอ
ทำไมต้องสิบแปดอ่ะโจเป็นไร
สี่ยันสี่สี่
สี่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 เฮ้ย
อาจจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูไอ้คนนี้ที่มันกดไปไหน
โอ้โห
เอาดิเอาดิกดดิกดดิ กดดิ นายกดดิ
อ่ะ
นายนายไปแล้วโอ้โหสี่ก็ได้ไปไปสี่ก็ได้ไป
สี่แล้วอ่ะ
อ้าวเกมเริ่มไปแล้วสี่
เอ้า
ใช่ผมอยู่
สอง
อะ
ในเกม
สอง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 เร็วๆสองสองคนเยอะมากสอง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 
ผมบอก
ทำไมต้องเล่นคนเยอะๆด้วยเนี่ยไม่ชอบ
เฮ้ยสองเร็วๆสองเออเร็วๆเข้ามาเร็ว มันเป็นสนามที่แคบสุดๆเข้ามายังเข้ามายัง
ยัง
เฮ้ยรีบๆเข้ามาดีสองอ่ะเร็ว
พี่ปอนกล่องเยอะไปไหม
พอละ ว่าจะ
โอเค
กล่องเยอะไปไหม
แคบมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เจ็ด หก ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง
วิ่งละ ไก่ย่าง
เฮ้ยทำไมไม่ได้ของเลยอ่ะเอ้ยเสีย
ได้แต่อาหารว่ะ
ได้แต่อาหารไม่ได้อาวุธเลยอ่ะโอ้โหโดโดไปเร็วมาก
อยากกินแต่
อยู่แล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้วอ่ะ
แคบแคบเกินไปไหม
ไม่อยู่แล้ว
โอ้ ไม่ได้อะไรเลยได้แต่อาหาร
เฮ้ยมันออกได้มันออกได้พี่ปอนมันออกได้
เอายังไงวะ เฮ้ยเจเจมเจมเจม
ออกทางไหนอะ
เฮ้ยเจมเจมเจม
รอด้วย
ออกทางไหน
เฮ้ยอ่ะโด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 
เฮ้ยใครมาใครมา
วิ่งใส่เมื่อกี้
คนมามีคน
เฮ้ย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 เราอยู่ในนี้ก่อน เฮ้ย
ปิดดิปิดดิปิดดิ
เอาไงดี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 
ดิปิดดิปิดดิ
มีมี cobblestone ไหม
มีอ่ะ
เฮ้ยกดชิปไว้ดิกดชิปไว้ กดชิป
ไปกดจิบ
เฮ้ยมี cobblestone บ้างเมื่อกี้มันเมื่อกี้พี่เห็นมันมีให้มีมีให้เก็บ cobblestone ถ้ามีงั้นได้เอาเราได้เอามาปิดอันนี้ไง
กดชิปกดชิป
เออว่ะ
อะ
มันจะออกไปเองนะ
เฮ้ยเราเราออกไปเลยออกไปเลย
วาง
เร็ววิ่ง
เฮ้ยอีกคนนึงอีกคนนึงไปฆ่าอีกคนนึง
เออ ไปฆ่าบ้านเออบ้านตรงนี้เอ้ยอู
อุ้ย
้ ย ของโหด เฮ้ยเราเราไปช่วยเราไปช่วยเจมส์ก่อนเราไปช่วยเจมส์ก่อน
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอู้
เฮ้ยเราช่วยลุมเร็วเร็วเร็วเราช่วยกันลุมเร็วเร็วเร็วเราช่วยลุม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 มันโอ้ยทำไมไม่ช่วยกูเลยโอ้ย โอ้ยกูวิ่งแล้ว
วิ่งออกมา
วิ่งแล้ววิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว
ออกทางไหนอะ
เจมเจมเร็วเร็วอุ้ยมันมันไอตัวนี้มาแล้วโอ้โห
ออกทางไหน
มันมีดาบ
อุ้ย ชุดชุดเกาะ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 อุ้ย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  อุ้ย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 เออตาย
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
อ่ะอาจจะ
เออ
โอ
ตาย้
โอ้ help me
ลงมาแล้วขึ้นไม่ ได้อ่ะ
please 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 help me please help me help me help me อ่า fuck you
ตายตายแล้วใช่ปะ
ยัง
ครับ
ยังไม่ได้
ข้ายังไม่ตายเลย
No
เฮ้ยแล้วตกมา
no โลโล
เฮ้ยโจโจลงมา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 เฮ้ยมุมขวาโจจะวิ่งไปไหนข้างหลังข้างหลังลงมา
โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเราไปต่อกันที่ เอส บี Game แล้วกันนะครับผมโอเค